สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวปากการุ่นใหม่ล่าสุดของทาง HUAWEI นะฮะนั่นก็คือเจ้าตัวปากกา HUAWEI M-Pen2 นั่นเองนะครับซึ่งปากกาเจ้าตัว HUAWEI M-Pen2 ตัวนี้นะครับสามารถใช้กับผลิตภัณฑ์ HUAWEI รุ่นไหนได้บ้างนะครับสามารถใช้ได้กับเจ้าตัว HUAWEI Mate 40 Pro เครื่องนี้นี่เองนะครับแล้วก็อีก 2 ผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้งานได้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวแท็บเล็ต MatePad Pro นะครับแล้วก็อีกสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งก็คือเจ้าตัว Mate 30 Pro นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัว MatePad Pro แล้วก็ Mate 30 Pro จะต้องทำการอัปเดต Emotion UI หรือว่า EMUI เป็นเวอร์ชัน11 ก่อนนั่นเองนะครับเผื่อหลายคนยังไม่รู้วิธีการเช็คอย่างไรนะครับให้เราไปที่การตั้งค่านะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับแล้วก็ไปที่คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์มันจะบอกเลยนะครับว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยเป็นตัวเวอร์ชัน EMUI เวอร์ชันอะไรนะครับซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชัน11 จะสามารถใช้งานได้ซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของตัว Mate 30 Pro แล้วก็ MatePad Pro นะครับทยอยปล่อยอัปเดต Emotion UI เวอร์ชัน11 แล้วนะครับถ้ายังไงก็ทำการอัปเดตให้เรียบร้อยก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับเรามาดูกันครับว่าหน้าตาปากกาตัวนี้เป็นยังไงครับหน้าตาปากกาตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีที่เอาไว้เกี่ยวกับกระเป๋าเสื้อด้วยนะครับดีไซน์การออกแบบเนี่ยเหมือนปากกาทั่วไปเลยนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มอยู่1ปุ่มนะครับเป็นปุ่มที่เอาไว้เป็นคีย์ลัดในการใช้งานได้นะครับแล้วก็เวลาการเชื่อมต่อและชาร์จแบตตรงนี้เปิดตรงท้ายแบบนี้นะครับ นี่ฮะนี่เปิดปุ๊บมันก็ทำการเชื่อมต่อนะฮะเสียบเข้าไปโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตก็ทำการเชื่อมต่อและถ้าเสียบต่อไปก็จะเป็นการชาร์จแบตในตัวนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยนะครับ ทำการเสียบไปที่สมาร์ทโฟนของเราช่องชาร์จแบตนะครับมันจะมี pop-up ขึ้นมาเลยนะครับว่าเราจะเชื่อมต่อหรือไม่นะครับแล้วกดเชื่อมต่อเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเชื่อมต่อแล้วเขาจะบอกสถานะแบตด้านบนด้วยซึ่งตอนนี้มีแบตเตอรี่อยู่ 84% นะครับถ้าเราไม่ชาร์จเราก็ดึงออกได้เลยแต่ถ้าเราจะชาร์จต่อก็เสียบทิ้งไว้นะครับมันจะชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวปากกานั่นเองนะครับพอเราดึงออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยวิธีการใช้งานตัวนี้สามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับปากกาตัวนี้ได้บอกไปแล้วว่ามันมีปุ่ม1ปุ่มซึ่งปุ่มตัวนี้นะครับจะเป็นคำสั่งคีย์ลัดให้ใช้งานนะครับก็คือทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยนะครับถ้าเรากดปุ่มที่ปากกาค้างไว้แล้วแตะหน้าจอ1ครั้งจะเป็นการเรียกสมุดโน้ตนะครับมาเขียนมาจดโน้ตอย่างรวดเร็วนะครับได้เลยนะฮะอันนี้คือวิธีการเรียกใช้งานสมุดโน้ตที่รวดเร็วนะครับกดปุ่มปากกาค้างไว้แล้วแตะหน้าจอ1ครั้งนะครับแต่ถ้าเรากดปุ่มที่ปากกาค้างไว้แล้วก็เคาะที่หน้าจอ2ครั้งติดกัน จะเป็นการ capture หน้าจอนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น basic พื้นฐานเลยนะฮะที่อยู่ในปากกา M Pen ของ HUAWEI นะครับหลายๆรุ่นนะฮะต่อมานะครับก็สามารถที่จะกดค้างไว้ แล้วก็วาดไปรอบๆบริเวณที่เราต้องการได้ จะเป็นการแคปบางส่วนแล้วสามารถย่อขยายได้นะครับ ว่าเราจะรูปแบบไหนสามารถย่อขยายได้ จะเป็นรูปวงกลมหัวใจ สามารถเลือกเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการแคปบางส่วน แต่ว่าถ้าเราเข้าโซเชียลมีเดียเช่น Facebook เราอยากแคปให้มันยาวๆ เรากดปุ่มที่ปากกาค้างไว้แล้ววาดตัว S สิงคโปร์ที่หน้าจอนะครับ จะเป็นการ capture หน้าจอแนวยาว แต่ถ้าเราพอใจตรงไหน เราอยากจะหยุดนะครับ ให้เราแตะหน้าจอ 1 ครั้งนะครับ เขาจะหยุด capture หน้าจอให้เรานะครับ ตัวนี้ที่ผมลองได้ประมาณเป็น 10 กว่าหน้าเลยนะครับ ถ้าเราอยากได้ยาวๆก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราพอใจเมื่อไหร่ก็แตะหน้าจอ 1 ครั้งแทนการหยุดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคำสั่งของปากกา ทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับ กดปากกาค้างไว้แตะหน้าจอ 1 ครั้ง เป็นการเรียกสมุดโน้ตอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วถ้ากดที่ปากกาแล้วก็เคาะที่หน้าจอ 2 ครั้ง เป็นการ capture หน้าจอนะครับ แล้วก็ถ้ากดที่ปากกา แล้วก็วาดไปรอบๆ จะเป็นการแคปหน้าจอบางส่วนตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายถ้าเราเข้าในส่วนของตัวหน้าจอที่เลื่อนได้ กดปากกาค้างไว้แล้ววาดเป็นตัว S สิงคโปร์นะครับ จะเป็นการ capture หน้าจอแนวยาว แล้วเราพอใจแค่ไหนจะหยุดให้แตะหน้าจอบอล1ครั้ง อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับใช้งานในส่วนของปากกา M-Pen2 นะครับ แล้วนอกจากการใช้งานปากกา M-Pen2 เนี่ยในการใช้คำสั่งต่างๆกับ Mate 40 Pro แล้ว ตัวนี้นะครับมันสามารถเชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์ไปพร้อมกัน ซึ่งผมสามารถเชื่อมต่อกับเจ้าตัว MatePad Pro ตัวนี้ไปพร้อมกันได้ด้วยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็เหมือนกับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเลยนะครับ แล้วก็ทำการเสียบเข้าไปที่ช่องชาร์จแบตของตัวแท็บเล็ตนะครับ เดี๋ยวผมทำการเสียบให้ดูนะครับนี่ครับ ให้เรานะครับทำการเสียบนะครับที่ช่องชาร์จแบตของตัวแท็บเล็ตนะครับ เสียบลงไปปุ๊บแล้วก็รอสักครู่หนึ่งมันจะมี pop-up ให้เราเชื่อมต่อ เรากดเชื่อมต่อเหมือนกับตัวสมาร์ทโฟนเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วเขาจะบอกแบตตอนนี้แบต 85% กดตกลงนะครับ นี่เขาดึงปากกามาก็สามารถใช้งานปากกาบนหน้าจอแท็บเล็ตได้เลยนะครับ ก็ใช้งานต่อได้เลย สมมุติถ้าผมอยากจะกลับไปใช้ที่สมาร์ทโฟนก็เช่นกันนะครับ ก็หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาใช้ต่อไปได้เลยนะครับ สามารถใช้ touch screen ใช้อะไรได้เลย ใช้คู่กัน 2 อุปกรณ์ได้ แต่ใช้งานคู่กัน 2 อุปกรณ์ใช้ได้เฉพาะ Mate 40 Pro กับ MatePad Pro เท่านั้นนะครับ ถ้าจะใช้กับ Mate 30 Pro และก็ MatePad Pro จะไม่สามารถทำได้ อันนั้นจะได้แค่อุปกรณ์เดียวนั่นเองนะครับ และคำถามตามมาว่าเจ้าตัว MatePad Pro เนี่ยเขามีปากกา M Pencil เขาอยู่ก็คือตัวนี้ ถ้าเราจะกลับไปเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เราไม่ใช้ปากกาตัวนี้แล้วนะครับ เราก็เอาตัวปากกา M Pencil เนี่ยไปแปะที่ขอบด้านบน มันจะทำการชาร์จแบตแล้วก็สวิตช์ไปเชื่อมต่อปากกาเจ้าตัว M Pencil นั่นเอง ตัวนี้ก็จะใช้งานไม่ได้ ถ้าเราจะใช้ตัวนี้ก็ไปเสียบ มันก็จะทำการเชื่อมต่อแทนที่ปากกาตัวนี้ก็สลับกันได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวการใช้งานปากกา HUAWEI M-Pen2 นะครับ แล้วคำถามหลายคนถามว่าตัวนี้รองรับแรงกดเท่าไหร่นะครับ ปากกา HUAWEI นะครับทั้ง 2 ตัวทั้ง M Pencil แล้วก็ M-Pen2 ตัวนี้รองรับแรงกดอยู่ที่ 4,096 ระดับนะครับ การเขียนการวาดต่างๆนะครับลักษณะที่ผมลองดูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองกับสมาร์ทโฟนดีกว่า เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ผมจะใช้กับตัวโน้ตในเครื่องก็ได้นะครับ กดแตะหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะเขียนให้ดูนะครับ อันนี้คือปากกาผมวาดที่หน้าจอแล้วนะครับ นี่ครับ ผมว่าการเขียนต่างๆเนี่ยมันโอเคเลยนะฮะ การใช้งานการ delay มันไม่เยอะมากเขาบอกอยู่ที่ประมาณสูงเขาต่ำสุดอยู่ที่ 11 millisecond นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย การวาดการเขียนนะครับ น้ำหนักต่างๆเนี่ยตามที่เรากดเลยนะฮะ เรากดเบาเรากดหนักมันก็จะได้ตามนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานปากกา M-Pen2 นั่นเองนะครับ แต่ว่าในส่วนตัวแอปพลิเคชันการใช้งานปากกาของทาง HUAWEI เนี่ยอาจจะไม่เยอะมากนักนะครับ หลักๆก็ใช้กับสมุดโน้ตนะครับที่มากับตัวเครื่อง แต่เข้าไปมันจะมีให้เรากดเพิ่มนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะวาดเขียนได้นั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆก็ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันที่รองรับปากกาเพิ่มเติมมาทดสอบแล้วก็ใช้งานกันดูแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับใครดูคลิปนี้แล้ว คิดว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ